เพื่อนครับนะฮะ วันนี้นะฮะ ได้รับพลังงานดีๆจากรถคันหนึ่งนะฮะเพื่อนๆครับ นิสสัน เทียน่าบอกให้เลยว่าสวยมากนะครับ เป็นรถที่เรียกว่า ไม่เคยเห็นสวยกว่านี้แล้วนะฮะในชีวิตชีวิตทำรถมา สามสิบสาม ปีนะครับเพื่อนๆครับ คันนี้ สวยที่สุด ที่ได้มาเลยสำหรับนิสสันเทียน่านะรุ่นนี้ปีนี้นะนะครับนะครับคันที่แล้วผมก็ขายไปแล้วนะครับ คันนี้ เลขไมล์ เจ็ดหมื่น กิโลเองนะสภาพหนึ่งใน ผมจะพูดหนึ่งในหมื่นคันก็เวอร์ไปหมื่นในห้าพันคันแล้วกันรุ่นนี้สีนี้นะฮะแบบนี้คันนี้ผมว่า ประกวดได้เลยนะครับเพื่อนๆครับนะฮะ นะฮะสามสิบสามปีทำรถมาคันนี้สวยสุดๆนะฮะเพราะว่ามันครบที่สุดแล้วนะครับกับเจ้านิสสันเทียน่าปีสิบห้าเลขไมล์ เจ็ดหมื่น กิโลเพื่อนๆนะฮะ เจ็ดหมื่น กิโลนะครับ สีบอลเงินนะฮะ นะฮะใครพลาดคันที่แล้ว ขายไปแล้วไม่เป็นไรวันนี้มาแล้วนะครับ เจ็ดหมื่น กิโลราคาฟังให้ดีนะเพื่อนๆฮะ สามแสน เก้าหมื่นห้าพัน บาทเพื่อนๆฮะ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท เจ็ดหมื่น กิโลไม่มีอีกแล้วนะเพื่อนๆนะมาแล้วมาแล้วมาให้ถึงที่แล้ว เจ็ดหมื่น กิโลเพื่อนๆครับนะฮะสวยชั้นฟ้าเลยนะครับ เรารับประกันเลขไมล์แท้นะเพื่อนๆฮะ เจ็ดหมื่น กิโลนิสสันเทียน่าไปหาไม่มีแล้วฮะเพื่อนๆฮะเป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างสภาพสวยจัดเลย เจ็ดหมื่น กิโลย้ำนะฮะ เจ็ดหมื่น กิโล ป้ายแดงล้าน สามล้านสี่ตัวท็อปเครื่อง สองพัน มีม่านหลังไฟฟ้า วันนี้เหลือเพียงแค่ เจ็ดหมื่น กิโลนะฮะไม่ใช่อันอันเออป่ะเจนเลย เจ็ดหมื่น กิโลนะครับเพื่อนๆฮะนะครับไม่มีอีกแล้วนะฮะ เจ็ดหมื่น กิโลเพื่อนๆอ่ะนะครับเดี๋ยวไปดูภายในก่อนเลยนะฮะป่ะเดี๋ยวพี่เปิดให้ ภายในนะฮะสวยจริงๆนะเพื่อนๆฮะไม่รู้จะติอะไรเป็นรถมือเดียวเป็นรถของผู้ใหญ่นะฮะข้าราชการ สี่สิบ นะครับเพื่อนๆครับ เจ็ดหมื่น กิโลซื้อมาจอดไม่ได้ใช้เลยนะครับ นะฮะซื้อมาจอดไม่ได้ใช้เลยนะฮะผม ดีใจมากๆที่ได้รถคันนี้มาขายนะครับเพราะว่าเป็นการส่งต่อ ข้อมูลส่งต่อรถที่ สวยงามจริงๆนะฮะมีประกันชั้นสามเหลืออยู่ด้วยนะครับ มีประกันชั้นหนึ่งเลยนะฮะประกันชั้นหนึ่งเหลืออยู่ด้วยนะครับเพื่อนๆฮะ นะฮะเหลือถึงสิ้นปีนี้ของวิริยะประกันภัยนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าบาททำประกันมาทุกปีเลยนะฮะ มีประกันชั้นหนึ่งเหลืออีก หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าบาทให้ลูกค้าไปเลยนะครับเพื่อนๆครับ เอกสารครบกุญแจครบ book service ครบประกันชั้นหนึ่งครบถ้วนนะครับ นะฮะกุญแจสำรองครบถ้วนสวยจริงๆเพื่อนๆฮะไม่ต้องพูดว่า สวยขนาดไหนดีขนาดไหนพี่ครับดูรถอะไรครับ โอเคครับครับ ไม่สวยแถมให้หนึ่งล้านนะฮะ นะฮะนะฮะ สวยจริงๆคันนี้นะฮะ นะฮะสวยจริงๆนะครับ มือเดียวป้ายแดงออกห้างนะฮะนะครับ เจ็ดหมื่น กิโลแท้ๆได้กว้างได้ใหญ่ได้หรูหราได้นะฮะ luxury car ได้รถซีดานขนาดใหญ่นะครับเพื่อนๆครับเลขไมล์แท้ๆนะฮะ เจ็ดหมื่น กิโลนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดกุญแจให้ดู เจ็ดหมื่น กิโลเฮ้ยกุญแจอยู่ที่ใครวะ ก็อยู่ข้างนอกนู่นจะไม่อะไรครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับเพื่อนๆครับกุญแจสำรองอยู่นี่ นะ เจ็ดหมื่น กิโลเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่ได้สตาร์ทรถเลยเพื่อนๆ อ่าเพื่อนๆลองดู เจ็ดหมื่นสองพัน โลนะฮะ ใหม่กว่านี้ไม่มีแล้วนะฮะเพื่อนๆฮะรับรองว่าใหม่แท้นะฮะ มี book service ครบกุญแจครบเอกสารครบไปหาไม่ได้แล้วนะฮะเลขไมล์แบบนี้นะฮะสภาพแบบนี้ปีแบบนี้ เจ็ดหมื่นสองพัน โลนะครับในตลาดทั่วๆไปขายกัน สามแสนสาม สามแสนสี่ คันนี้ขาย สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะฮะจะมีสักกี่คันจะมีสักกี่คนที่ใช้รถน้อยสักขนาดนี้นะฮะนะฮะสวยสักขนาดนี้นะฮะเบาะไฟฟ้านะครับครบเดี๋ยวมีม่านหลังอ่ะถ่ายม่านหลังหน่อยนะฮะ มีม่านหลังหน่อยนะฮะ นะครับม่านหลังไฟฟ้านะฮะครบเลยรุ่นนี้นะฮะ ไม่แพ้แคมรี่ไม่แพ้แอคคอร์ดแน่นอนนะฮะ และด้วยราคาเขาน่าจับต้องมากๆเพื่อนๆฮะนะครับ เจ็ดหมื่น กิโลนะฮะเพื่อนๆฮะไม่รู้วันนี้จะพูดอะไรนะเพื่อนๆฮะ ใครมาไม่สวยผมให้ด่าให้ว่าเลยเพื่อนๆฮะนะครับ เจ็ดหมื่น กิโลนะให้ปรับด้วยนะฮะเพื่อนครับ นะครับสวยมากอ่ะเพื่อนๆฮะ นะยางปีอะไรอ่ะถ่ายหน่อยเนี่ยน้อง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  ยางปียี่สิบสี่เลยนะเนี่ยฮะ ยางปียี่สิบสี่ซื้อไปไม่สลึงนึงไม่ต้องทำเลยนะครับ ยางปียี่สิบสี่นี่ โอ้โหเพื่อนๆดูเด็ น็อตน็อตไม่เคยขยับ นะฮะ สวยขั้นเทพเลยนะน็อตไม่เคยขยับเลยนะซุ้มหัวโช้คด้านซ้ายขวาเดิมหมด โอ้โหแบบ ไปหารถอย่างนี้ได้ที่ไหนอะเพื่อนๆฮะ เจ็ดหมื่นกิโลซื้อเงินสดไม่ต้องเสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับ นี่ฝากระโปรงหน้าสติ๊กเกอร์ทุกอย่างครบรูเลอกอมแบนเรียบรถสวยรถที่นี่นะฮะมีใบรับประกันซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซื้อรถที่นี่รับประกันเลขไมล์แท้ซื้อรถที่นี่นะฮะรับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปี สองหมื่น กิโลรถคันนี้หนึ่งปี สองหมื่น กิโลนะครับเพื่อนๆครับ กุญแจครบเอกสารครบคู่มือครบอ่ะมาดูตรงนี้หน่อยนะฮะ กุญแจสำรองน้องถ่ายตรงนี้หน่อยกุญแจสำรองครบเอกสารครบคู่มือครบ นะฮะสวยงามมากเลยเพื่อนๆฮะ นะครับ ไม่รู้จะสวยไปไหนนะฮะ มาไม่มีที่ติแล้วกันนะฮะอันนี้เฟ้นหาเลยผม ผมแคปชั่นนะหัวข้อว่าช้างเผือกออกจากป่าเพื่อนๆฮะนะครับ นะเก่าเก็บจริงๆนี่กุญแจสำรองครบเลยนะฮะได้สีบรอนซ์เงินดูสะอาดสะอ้านมาก มีประกันชั้นหนึ่งของวิริยะประกันภัยให้นะฮะนะครับมีประกันชั้นหนึ่งเหลือถึงวันที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าเดือนสิบสองปีนี้นะฮะมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าบาทนะครับใช้ต่อได้เลยนะฮะนะครับมีประกันชั้นหนึ่งเหลืออยู่ด้วยเพื่อนๆนะดูมันเจ๋งแค่ไหนอ่ะเพื่อนๆฮะนะครับนะนะเครื่องมือแม่แรงยังอะไรอยู่ครบทุกอย่างนี่นะฮะ book service ครบคู่มือการใช้รถครบพรบงพรบครบทุกอย่างเลยนะฮะนะครับนะฮะเป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างเลยนะครับเล่มทะเบียน พร้อมโอนเลยเล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยนะครับเพื่อนครับคันนี้สวยมากนะรถมือเดียวเลยนะครับนะฮะสามแสนเก้าหมื่นห้าพันบาท รถปีสิบห้าจดทะเบียนปีสิบหกด้วยนะเพื่อนๆครับนะฮะสวยมากเลยนะฮะไม่มีผิดพลาดอย่างแน่นอนนะครับภาษีหมดปีหกเก้าเลยเดือนกุมภาพันธ์นะครับนะฮะโอนที่ บางมดนี่เองโอนที่เอ่อพระรามสองโอนที่พระรามสองนะครับโอนที่พระรามสองสามแสนหมื่นห้าพันบาทใครมาก่อนได้ก่อนนะฮะนะฮะเราบอกให้เลยว่า มาไม่สวยผมแถมให้สองแสนบาทเลยคันนี้นะฮะพูดจริงๆเพื่อนฮะนะฮะนะครับ รถเจ็ดปีนะปีหนึ่ง รถคันนี้เก้าปีปีหนึ่งวิ่ง แปดพัน โลเดือนหนึ่งวิ่งหกร้อยโลวันหนึ่งวิ่งยี่สิบโลเองนะวันหนึ่งวิ่งยี่สิบโลเดือนหนึ่งวิ่งหกร้อยหกสิบโล นะเก้าปีปีหนึ่งวิ่ง แปดพัน โลเพื่อนๆครับเลขไมล์ เจ็ด หมื่นสองพัน กิโลนะผ่อนเดือนละผ่อนเดือนละประมาณผ่อนเจ็ดปีเดือนละ หกพันห้าร้อย หกปีเดือนละ เจ็ดพัน ห้าปีเดือนละ แปดพัน สี่ปีเดือนละ เก้าพันหกร้อย นะครับนะฮะเอาหมุนที่ดูอีกหนึ่งรอบ เพื่อเลยนะฮะใครหาอยู่มาเอาไปเลยเพื่อนๆนะมาไม่สวยแถมให้ สองแสน บาท ยกรถให้ฟรีเลยจริงๆนะฮะ สวยชั้นฟ้าเลยเพื่อนๆฮะนะครับ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท สวยอย่างนี้ไม่เจอแล้วเพื่อนๆฮะไม่เคยติดแก๊สอะไรทั้งสิ้นนะฮะเดิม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 หล่อๆเลยนะครับนะฮะนะครับฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งคลิปนะฮะ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท รถปีสิบห้าจดทะเบียนปีสิบหกไม่มีอีกแล้วนะฮะ เลขไมล์แบบนี้นะฮะจะมีสักกี่คันมีสักกี่คนที่ใช้รถแบบนี้น้อยมากๆส่วนใหญ่เลขไมล์ปีนี้ก็ สองแสน สามแสน โลนะฮะนี่เลขไมล์ เจ็ดหมื่นสองพัน โลแท้ๆนะฟังจากปากผมนะเลขไมล์แท้เล่มจริงเอกสารจริงกุญแจสำรองครบมีประกันชั้นหนึ่งด้วยนะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างรับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปี สองหมื่น กิโลนะครับเพื่อนๆครับนะฮะนะครับแล้วก็เข้ารายการล่ารถสวยหนึ่งไมล์น้อยสองสวยจัดสามประวัติครบสี่มือเดียวห้างห้ารับประกันให้คุณหนึ่งปี สองหมื่น โลอ่ะหมุนไปข้างหน้าอีกหนึ่งรอบอ่ะจบคลิปเพียงแค่นี้นะฮะฝากเจ้าปีสิบหก นิสสันเทียน่าเลขไมล์ต่ำที่สุดในวงการก็ว่าได้นะฮะเลขไมล์แท้สวยชั้นฟ้านะฮะ นะครับ เจ็ดหมื่นสองพัน กิโลนะครับเพื่อนๆไม่มีอีกแล้วนะฮะมาแบบ แกะกล่องมาเลยแทบจะแกะกล่องเลยสภาพสภาพป้ายแดงล้านสามกว่าสภาพป้ายแดงวันนี้เหลือเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเองเพื่อนๆฮะใครมาก่อนได้ก่อนแล้วกันนะสามเก้าห้าคุ้มมากๆนานๆเข้ามาคันหนึ่งเลขไมล์แบบนี้ปีแบบนี้รุ่นแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับนะขอบคุณที่มั่นใจที่ไว้ใจที่เชื่อใจที่รักกันนะเพื่อนๆครับนะฮะผมชวลิต วณิธนานันท์ครับ ซี อี โอ นะครับเจ้าของโชว์รูมรถบ้านชวลิตนะครับ ช่อง Chawalit Car นะเรามาพบกันทุกวันนะครับพบกันทุกวันเรามีรถสวยๆเข้ามาใหม่ๆทุกวันเดี๋ยวผมมีรถมีอีกหลายคันเลยที่ผมจะมารีวิวรถเข้าใหม่ตอนนี้เพียบเลยเราขายดีมากๆเลยและขอประกาศรับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกสายพันธุ์เลยใครอยากได้รถ นะฮะดีๆรถ ไม่รถดีๆรถมีไมล์แท้รถมีใบรับประกันราคาซื้อคืนมาซื้อที่เราช่อง Chawalit Car เราอยู่ตรงข้าม central salaya นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ